เนียน ลื่นเลยการ์ดขุดเลย ยังไหวอยู่ ต้องมานั่งจูนทำไม OSD ในแง่ของการ encode Quick Sync ในแต่ละ gen ของ Intel ความแรงต่างกันเล็กน้อยนะครับ พอสั่ง AMD encode มันทำงานแค่ encode 2 งงกับฝั่งแดง เออ ไหนอีก 8 วิสักครู่ ลื่นแล้ว ดูดีแล้วตอนนี้ 1 ไป deploy ปึ๊บ ทำไม Task Manager มันเป็นแบบนั้น สะดุด bitrate 9,000 ไม่ไหว เน็ตอัปโหลดเท่าไหร่อ่ะ เน็ตอัปโหลด 10 กว่า หน่วง ใช่ไหม หน่วงใช่ไหมครับ ฝั่งอีกช่องหนึ่ง หน่วง ไม่ลื่น ไม่ลื่นปื๊ด คงได้แค่ประมาณ 4,500 ถึง 6,000 ปรับสเกลให้เป็น100ต้องไปปรับสเกลให้เป็น100ไม่ค่อย smooth Bitrate 6,000 คือที่ไม่ปรับสเกล100เพราะว่าตัวหนังสือมันจะเล็ก เรื่องของเรื่องอ่ะนะครับ Setting Output Bitrate 6,000 Bitrate 6,000 นะ ลื่นแล้ว อ๋อไม่ใช่ คนละช่องกันภาพมันขึ้นเร็วกว่า โอเค นี่ ลื่นขึ้น ยังไม่ถึงกับ smooth สุดๆ แต่ลื่นขึ้น bitrate ได้แค่ 4,000 ประมาณนั้น หรือการ์ดจอแรมมันหมด 4 จิกแล้วนะ 1050 Ti ยังนิ่งยังเนียนๆเลย ดีขึ้นใช่ไหม 6,000 พอรับได้ดีขึ้น โอเค งั้นพอแล้วนะ รู้แล้วว่า 460 ไม่ไหวนะครับ อ๋อลืมขยาย task ลืมขยาย task ให้ดู task ก่อนนิดนึง Xeon มี GPU ไหมไม่มีนะครับ OBS โอ้ ขยาย task ก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ดี มันต้องไอ้นั่นใหม่เลยนะเนี่ย โอ้ยวิ่งอยู่80กว่า แล้วตรงไหนไป encode อันเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรบอกแต่บอกอยู่80กว่ามันคืออะไร อ่ะ เดี๋ยวค่อยอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ไหวแต่มันสุดแค่ 1080p bitrate 6,000 อะไรคือสุด bitrate 6,000 ไม่ใช่ไม่ไหวคือหมายถึงว่า ลอง cap task ใหม่อ๋อ cap ใหม่เลยใช่ไหม คือหมายถึงว่ามันไหวแค่นี้ คือคำว่าไม่ไหวคือ bitrate เท่านี้เท่านี้แบบปรับสุดแต่ตอนที่ คือที่ผมพูดว่าไม่ไหวเพราะว่า ตอนที่เล่น1050ตอนที่ลองด้วย1050น่ะ ตอนที่ลองด้วย1050มันสบายไง bitrate มหาโหดแบบสุดๆนะครับ คือแบบ ไม่ได้อ่ะมันไม่ฉลาดอ่ะ OBS มันจะต้องปิดแล้วเปิดใหม่ตอนเนี้ย มันต้องปิดแล้วเปิดใหม่ OBS ไม่ฉลาด กับเรื่องสเกลเห็นไหมเละเทะหมดเลยนะครับ เป็นที่ตัว encode เองนะผมว่า 460 มันกำลัง run อยู่เลยกระตุก ไม่ได้ run อะไร ก็สั่งให้มันแค่ encode อย่างเดียว นะครับ คือเห็นภาพหรือยัง เนี่ยตัวเครื่อง มันก็แค่ encode แค่นั้นเองมันไม่ทำอะไรเลยเกมตัวนี้ run นี่ encode นะครับ นะ แล้วพอลด bitrate 4,000 ทำไมมันถึงลื่น Setting Output bitrate 4,000 Apply โอเค ตัว Task Manager ไว้ก่อนนะช่างมันนะครับ Full HD 30 ดูอ่ะ90ไลค์ก็กระตุกมันน่าจะไหวคือเนี่ยตอนนี้พอลด bitrate เดี๋ยวลองดูเนี่ยพอลด bitrate ลด bitrate ดีขึ้นเห็นไหม ชัดเจนไหมว่าพอลด bitrate ดีขึ้นแต่ยังไม่ smooth นะครับ เห็นไหมล่ะว่าดีขึ้นแต่ไม่ smooth ก็คือ มันไหวประมาณหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาแบบ สุดเอาแบบว่าเต็มที่ Full HD 60 bitrate เยอะ เท่ากับว่ามันไม่ไหว นะครับ เท่ากับว่ามันไม่ไหว ว่าสะดุด นะครับพอแล้วนะ คราวนี้ ไม่มีชุดคำสั่งช่วย ผมเดาว่า encoder ไปใช้พลังการ์ดจอแบบดิบๆมาเลย คราวนี้เราไปดู Quick Sync ไหม นะครับเพราะว่าจะได้เปลี่ยนการ์ดแล้วจะได้เห็นภาพชัดเจนตอนที่บังลองตอนที่นี่ x เท่าไหร่ x4 x4 นะครับ ไปต่อที่ไวๆเลยครับคือมันเห็นชัดแล้วไปดู Quick Sync นะครับ Polaris ไม่มีชุดคำสั่งจริงๆมันเป็นพลังดิบ นะผม stop เพราะยังไงต้องเปลี่ยน แล้วก็ผมปิด ก่อน มันจะได้